เครื่องเล็มขนน้องชายไข่กรูมิ่ง ยอดขายอันดับหนึ่งในไทย หมดปัญหาขนรุงรังด้วยนวัตกรรม Safe Tech ปลอดภัยไม่บาด ไม่คัน ขนขึ้นใหม่ไม่เป็นต่อ ให้คุณได้สะอาดมั่นใจไปกับไข่กรูมิ่งนะครับ เมดิมาสหน้ากากอนามัยที่โรงพยาบาลชั้นนำเลือกใช้ มาตรฐาน ASTM F2100 Level 1 จาก Nelson Lab ปกป้อง 3 ชั้น กันฝุ่น PM 2.5 และไวรัสอย่างมีประสิทธิภาพ มีสีให้เลือกหลากหลาย ดำ ขาว เขียว เหลือง ฟ้าม่วง และส้มสำหรับถวายพระสงฆ์และลายการ์ตูนสำหรับเด็ก เปิดขายปลีกและส่งแล้ว สั่งซื้อคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ
มือเจอแต่เรื่องหนักๆทั้งวัน
มาเปลี่ยนอารมณ์ด้วยเมล็ดฟักทองตรามือที่คัดเน้นๆเฟ้นแต่เมล็ดมันๆได้ลองแล้วจะไลค์เมล็ดฟักทองตรามือแค่แกะเปลือกอารมณ์ก็เปลี่ยน
สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ทุกนาทีปีศาจแดงตามเรื่องราวเกี่ยวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ข่าวประจำวันศุกร์ที่ 12 เมษายนนะครับ เข้าสู่ช่วงเทศกาลสงกรานต์กันอย่างเต็มตัวแล้วนะครับ ยังไงก็ใครที่เล่นน้ำนะครับ ฝากเล่นเผื่อทางนี้ด้วยนะครับ ส่วนท่านใดที่กลับไปที่บ้านนะครับ อยู่กับครอบครัวนะครับ ยังไงก็ใช้เวลากับครอบครัวให้เต็มที่ แล้วก็ชาร์จพลังกันให้เต็มที่นะครับ เดี๋ยวจบสงกรานต์แล้วเรามาสู้กันต่อนะครับ เรื่องราวข่าวสารของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดวันนี้นะครับ ผมพาไปว่ากันที่ข่าวจากเมื่อวานนี้นะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยเราพูดคุยกันไปแล้วนะครับในไลฟ์รายการเจาะลึกผีไลฟ์นะครับ แต่ว่าสำหรับท่านที่ต้องการที่จะสรุปแบบสั้นๆนะครับ ก็คือว่าล่าสุดเนี่ยพรีเมียร์ลีกเขามีการประกาศนะครับใช้ระบบ Semi Automate Offside Technology นะครับ ก็คือการ จับล้ำหน้ากึ่งอัตโนมัติ ก็จะคล้ายๆกับที่ฟุตบอลโลก 2022 ที่กาตาร์นะครับ หรือว่าในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเขา ใช้กันนั่นแหละนะครับ ก็คือเขาก็ไม่ได้มาตีเส้นกันเอง เหมือนที่พรีเมียร์ลีกเขาเคยทำแล้วนะครับ เขาจะมีการเนี่ยจับจุดส่วนต่างๆของร่างกาย แล้วเขาก็จะ วิเคราะห์มาเลยครับ อย่างรวดเร็วว่าส่วนไหนล้ำ แขนล้ำนะครับ เข่าล้ำหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งตั้งแต่มีระบบ Semi Automate Offside Technology มาเนี่ยนะครับ แฟนๆ ก็จะเห็นชัดขึ้นว่าล้ำส่วนไหนล้ำจุดไหนนะครับ ดราม่าหรือว่าการถกเถียงเนี่ยมันก็มีน้อยลงนะครับ เพียงแต่ว่าไอการใช้งานไอ Semi Automate Offside Technology หรือว่า SAOT ของ Premier League เนี่ยนะครับ มันอาจจะไม่ทันช่วงเริ่มต้นฤดูกาลหน้าซะทีเดียว อาจจะต้องรอไปถึงช่วงประมาณปลายปีนะครับ กว่าจะได้เห็นกัน ก็ยังไงรอให้ Premier League เขาจัดการอะไรต่างๆ ให้มันเสร็จเรียบร้อยนะครับ อย่างน้อย มีการโหวตเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ยืนยันว่ามี ซึ่งมีมันก็ดีกว่าไม่มีถูกไหมครับ เราจะได้ดราม่าเรื่องการตัดสิน ถกเถียงเรื่องการตัดสินกันน้อยลงก็เป็นเรื่องที่ดีครับ เรื่องของไตเรลมาลาเซียนะครับ ซึ่ง มีการ ตั้งคำถามมันเข้ามาเยอะว่าหายไปไหนนะครับจริงๆเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผมไลฟ์เหมือนกันนะครับในรายการเจาะลึกผีไลฟ์เมื่อคืนวันพฤหัสที่ผ่านมา ซึ่งมันค่อนข้างจะยาวมากๆสำหรับบทความนี้ของมาร์ค คริชลีย์ของ The Athletic นะครับแต่ว่ากล่าวโดยสรุปสั้นๆหรือว่าเล่าแบบสรุปสั้นๆก็คือว่า มาลาเซียเนี่ยจริงๆเนี่ยนะครับเขามีอาการบาดเจ็บนะครับที่บริเวณหัวเข่าหรือว่ารู้สึกไม่โอเคที่บริเวณหัวเข่าเนี่ยนะครับตั้งแต่ช่วงต้นปี 2023 แล้วนะครับช่วงปลายซีซั่นที่แมนยูไนเต็ดเข้าชิง FA คัพกับแมนซิตี้แต่ว่าแพ้ 1-2 แหละนะครับแล้วก็ปีที่คว้าแชมป์คาราบาวคัพนะครับปีแรกของเทนฮากนะครับแต่ว่าปรากฏว่ามาลาเซียเนี่ยมีอาการบาดเจ็บที่เข่านะครับตั้งแต่แรกแต่เขาไม่ได้บอกหมอนะครับไม่ได้บอกทีมแพทย์เขาฝืนลงเล่นเพราะว่าเขาเนี่ยอยากสร้างความประทับใจให้กับเอริกเทนฮากครับอยากจะสู้อ่ะอยากจะแบบ หาโอกาสลงสนามต่อเนื่องสุดท้ายก็ไม่ได้บอกทีนี้ เขาก็รอจนอาการบาดเจ็บเนี่ยมันเยอะขึ้นค่อยไปบอกหมอนะครับพอบอกหมอเสร็จเนี่ยหมอก็ ให้ไปผ่าตัดตอนแรกเนี่ยหมอของแมนยูไนเต็ดจะให้ไปผ่าที่ ลอนดอนนะครับซึ่งหมอของแมนยูไนเต็ดเนี่ยที่ว่ากันเนี่ยนะฮะไม่ใช่แกรี่โอดริสโคหมอคนปัจจุบันนะครับเป็นหมอคนก่อนที่ชื่อจิมม็อกซันนะ หมอจิมเนี่ยเขาก็ให้ไปผ่าที่ลอนดอนแต่ว่ามาเลเซียเขาอยากจะไปหาหมอเขาเองที่เนเธอร์แลนด์นะครับซึ่งตอนนั้นหมอจิมแล้วก็ทีมงานของแมนยูไนเต็ดก็ยอมให้ไปผ่าที่เนเธอร์แลนด์นะครับโดยที่ไม่ได้มีการไปมอนิเตอร์หรือว่าไม่ได้มีการไปติดตามผลก็คือ ปล่อยนักเตะไปผ่าตัดเองอะไรประมาณนี้นะครับทีเนี้ยมันก็มีปัญหาคือ การผ่าตัดครั้งนี้ครับซึ่งเกิดขึ้นประมาณเมื่อเดือนกรกฎาคมปีที่แล้วเนี่ย มันผ่าตัดแล้วไม่เนียบมันต้องไปผ่าแก้นะครับมันก็เลยให้การทำให้การฟื้นฟูร่างกายเนี่ย มันช้าลงแล้วมันก็ยืดเยื้อจนสุดท้ายเนี่ยมันต้องไปผ่าครั้งที่2นะครับไปผ่าแก้กับหมอคนเดิมนั่นแหละนะครับซึ่งไอตอนผ่าแก้รอบ2เนี่ย ทางแกรี่โอดริสโคหมอคนปัจจุบันเนี่ยนะครับก็เข้ามาทำงานแล้ว นะครับแต่ทีนี้ไอการผ่าแก้รอบที่2เนี่ยทีมแพทย์ชุดปัจจุบันนะครับก็ประเมินว่ามาเลเซียจะกลับมาได้ในช่วงประมาณ ต้นปี 2024 ก็คือต้นปีนี้นะครับซึ่งเขาไม่ได้ระบุว่า ไอ้ต้นปีที่ว่าเนี่ยมันคือเดือนไหนเขาบอกแค่ว่าช่วงต้นปีแต่มันก็ทำให้สุดท้ายสโมสรเนี่ยตัดสินใจที่จะคืนแซร์คิโอ เรกิลอนกลับไปที่สเปอร์โดยที่เชื่อว่าโอเคเดี๋ยวชอก็จะกลับมาฟิตลงเล่นสม่ำเสมอเดี๋ยวมาเลเซียก็จะกลับมาฟิตลงเล่นสม่ำเสมอแต่สุดท้ายนะครับก็คือชอก็เจ็บแล้วก็พักยาวไปส่วนมาเลเซียก็คือยังไม่สามารถที่จะกลับมาได้ก็ยังคงบาดเจ็บยาวต่อเนื่องไปแบบนี้นะครับฉะนั้นเนี่ยปัญหาเนี่ยในเรื่องของมาเลเซียเนี่ยมันมาเป็นทอดๆนะครับถามว่าทีมแพทย์ชุดเก่าต้องรับไปไหม นะครับมันก็ต้องรับจากการที่คุณปล่อยให้มาเลเซียไปผ่าที่เนเธอร์แลนด์นะครับโดยที่คุณเนี่ยไม่ได้มีการติดตามผลนะครับมาเลเซียเองก็ต้องรับไปด้วยนะเพราะว่ามาเลเซียเองเจ็บตั้งแต่แรกนะครับตั้งแต่ตอนอาการมันยังไม่ได้บานปลายแต่คุณเนี่ยเลือกที่จะเก็บไว้นะครับแล้วก็ไม่ได้บอกหมอ นะครับส่วนทีมหมอชุดที่2ก็คือของหมอโอดริสโกหมอชุดปัจจุบันเนี่ยนะครับก็อาจจะมีส่วนในการประเมินที่ อาจจะสื่อสารกับสโมสรพลาดอะจนสุดท้ายเนี่ยนะครับทำให้ ทางสโมสรตัดสินใจไปคืนเลกิลอนไงนะครับมันก็พลาดกันไปคนละส่วน นะครับโดยสรุปเนี่ยผม มองว่าแบบนี้ละกันผมมองว่าปัญหาเนี่ยนะครับในเรื่องของมาเลเซียเนี่ยมันอยู่ที่การจัดการนะครับคือถามว่ามันอยู่ที่ฝีมือหมอไหมหนึ่งคือหมอของแมนยูไนเต็ดไม่ได้ไปผ่าเองนะครับแต่มันอยู่ที่การจัดการแล้วก็ในคอลัมน์ของคริชลีย์เนี่ยนะครับ เขายังมีระบุด้วยนะ ว่าไอตอนที่ฟื้นฟูร่างกายเนี่ยหมอของแมนยูไนเต็ดซึ่งเป็นหมอของยุคก่อนนะครับหมอจิมม็อกซันนะไม่ใช่หมอโอริสโคนะ คือทีมหมอเนี่ยเขาก็ไม่ได้มีการ ดูแล มาเลเซียนะครับอย่างใส่ใจมากพอก็คือว่าเขาบอกว่าคือหมอมันเยอะมากนะครับแล้วก็โทษทีไม่ใช่หมอเยอะนักเตะเนี่ยเจ็บกันเยอะมาก กำลังพลของหมอเนี่ยก็ต้องไปดูนักเตะคนอื่นๆด้วยนะครับแล้วก็มีการมองว่า นักเตะบางคนเนี่ยที่เขาหายเจ็บกลับมาก่อนอ่ะมันควรจะได้รับการดูแลก่อนหมอก็เลยไปใส่ใจนักเตะเหล่านั้นแล้วก็ไม่ได้ไปใส่ใจมาเลเซียนะครับฉะนั้นก็อย่างที่คุยกันไปสุดท้ายเนี่ยปัญหาเนี่ยมันอยู่ที่การจัดการซะเป็นส่วนมากนะครับมากกว่าฝีมือหมออะไรประมาณนี้นะครับซึ่งพอไอการจัดการมัน เละเทะขนาดนี้นะครับมันก็ไม่แปลกที่สุดท้ายเนี่ยทางเซอร์จิมแรดคลิฟแล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลยก็คือเซอร์เดฟเบรลฟอร์ดก็จะเข้ามาจัดการในเรื่องนี้นั่นเองนะครับอันนี้คือประเด็นในเรื่องของมาเลเซียซึ่งผม สรุปย่อๆจากไลฟ์เมื่อวานนี้แล้วก็จากบทความที่พิมพ์มายาวมากๆของมาร์ค คริชลีย์จาก The Athletic มาเล่าให้ฟังกันนะครับ เรื่องราวของ แดน แอชเวิร์ธนะครับซึ่งวันนี้มีความเคลื่อนไหวแล้วนะครับมี หลายท่านก็สอบถามกันมาตลอดหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาว่าสรุปเรื่องแดน แอชเวิร์ธเป็นยังไงบ้างได้ข้อสรุปยังไง นะครับจริงๆแล้วเนี่ยก่อนหน้าที่จะถึงเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับสถานการณ์มันก็คงเดิมก็คือต่างฝ่ายต่างไม่ขยับก็คือรักษาฟอร์มของตัวเองฝั่งนิวคาสเซิลก็บอกว่าไม่เป็นไรนะครับ ถ้านิวคาสเซิลไม่ได้รับเงินชดเชยในจำนวนที่พวกเขาต้องการนะครับ บางแหล่งบอกว่า15ล้านปอนด์บางแหล่งบอกว่า20ล้านปอนด์ก็ไม่เป็นไรนะครับก็ปล่อย แดน แอชเวิร์ธพักงานนะครับ gardening leave ทำสวนไปนะครับก็คือ ไม่เป็นไรเราก็ตามนั้นนะครับถ้าคุณไม่จ่ายเขาก็พักงานไปไม่มีปัญหาอะไรส่วนฟากแมนยูไนเต็ดก็โอเครอได้นะครับ แล้วก็ เราไม่จ่ายเงินจำนวนนี้เพราะมันดูเยอะเกินไปอ่ะงั้นเราก็เอาคนอื่นมานั่ง ทำงานในตำแหน่งอื่นก่อนแล้วกันแล้วก็ผอ.กีฬาก็ว่างไว้แล้วก็รอจนกว่าแอชเวิร์ธจะพ้นไอ้ ช่วงเวลาพักงานตรงนี้นะครับแต่ทีนี้เนี่ยสิ่งสำคัญที่แฟนๆกำลังตั้งคำถามอยู่ก็คือว่าไอ้เวลาพักงานของแอชเวิร์ธเนี่ยมันนานเท่าไหร่กันแน่ เพราะว่าบางแหล่งเนี่ยก็บอกว่ามันจะเสร็จสิ้นในช่วงปลายปีนะครับแต่บางแหล่งก็บอกว่า18เดือนเลยนะก็คือประมาณ1ปีครึ่งซึ่งแค่1ปีครึ่งเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะยาวนานไปสักนิดหนึ่งนะครับ ทีนี้เนี่ยแมตต์ลอตันนะครับซึ่งเป็นหัวหน้าโต๊ะกีฬาของ Times แล้วก็เป็นผู้สื่อข่าวสายที่ทำข่าวเรื่องของสายบริหารเรื่องของการซื้อขายทีมอะไรอย่างนี้นะครับเขาก็มีรายงานเข้ามาว่าเซอร์จิมเนี่ยได้ไปพูดคุยตัวต่อตัวนะครับกับเจ้าของร่วมของนิวคาสเซิลก็คืออแมนดาสเตฟลีนะครับผู้บริหารหญิงของฟากของนิวคาสเซิลนะครับเพื่อหาข้อสรุปในเรื่องของแดนแอชเวิร์ธให้ได้นะครับเพราะว่าไม่เช่นนั้นเนี่ยมันก็จะคาราคาซังกันไปแบบนี้นะเพราะเบื้องต้นเนี่ย ต่อให้ แมนยูไนเต็ดเนี่ยนะครับจ่ายแต่ถ้าจ่ายไม่ถึงตามที่นิวคาสเซิลต้องการหมายถึงจ่ายค่าชดเชยนะครับ นิวคาสเซิลก็ไม่ปล่อยให้เรื่องนี้จบลงเพราะว่าสถานการณ์ณตอนนี้เนี่ยนะครับทางเซอร์จิมเขาก็บอกว่ามันเป็น สถานการณ์ที่ค่อนข้างจะคือภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า completely stupid นะครับแปลเป็นไทย ก็คือแปลแบบ soft ๆก็คือไร้สาระมากๆอะไรเงี้ยไร้สาระจริงๆ เซอร์จิมก็เลยพยายามที่จะไปพูดคุยให้มันจบ นะครับพยายามที่จะหาข้อสรุปในเรื่องนี้ให้ได้ แต่แมนยูไนเต็ดก็ยังมองว่าไอ้15ล้านปอนด์ซึ่งเป็นค่าชดเชยเนี่ยมันยังแพงไปอยู่ดีอันนี้คือฟากของแมนยูไนเต็ดนะส่วนฟากของนิวคาสเซิลเขามองว่าคือเขาก็ มีการจ่ายค่าชดเชยในดีลของแดนแอชเวิร์ธมาจากไบรตันก่อนหน้านี้เขาก็ควรจะได้เงินค่าชดเชยอะไรแบบนี้และที่สำคัญคือแอชเวิร์ธเนี่ยเขามาวางโครงสร้างกับนิวคาสเซิลนะครับซึ่งวางมาเนี่ยยังไม่ถึง 4-5 ปีเลยยังไม่เสร็จดีเลยแต่ว่าโอเคแอชเวิร์ธก็ต้องย้ายงานนะครับเขาก็เสียคนของเขาไปมันก็ต้องได้ค่าชดเชยอะไรอย่างเงี้ยมันคือมุมมองของทั้งสองฝั่ง นะครับทีนี้เนี่ยสุดท้ายแล้วนะครับ เซอร์จิมก็ต้องลงมาคุยในเรื่องนี้เองคือมันก็ต้องไปถึงผู้บริหารระดับสูงทั้งสองฝั่งต้องมาหาข้อสรุปกันให้ได้ ทีนี้นะครับทางแหล่งข่าวของแมตต์ลอตันเนี่ยเขาก็มองว่าการที่แมนยูไนเต็ดเนี่ยนะครับประกาศแยกทางกับจอห์นเมอร์เทอร์ซึ่งประกาศไปแล้วนั่นหมายความว่าตอนนี้จอห์นเมอร์เทอร์ไม่ได้เป็นผอ.กีฬาของแมนยูไนเต็ดแล้วและตอนนี้ตำแหน่งผอ.กีฬาของแมนยูไนเต็ดก็ยังว่างอยู่นะครับ มันก็อาจจะบ่งชี้ได้ว่าอย่างน้อยเนี่ยความคืบหน้าในดีลของแดนแอชเวิร์ธเนี่ยมันมีการเดินไปข้างหน้าแล้วนะครับและอาจจะเป็นจากการเข้ามา จัดการเดินเกมในเรื่องนี้โดยตรงของเซอร์จิมแรดคลิฟก็ได้ ฉะนั้นก็ต้องรอดูต่อไปว่าสถานการณ์ของแดนแอชเวิร์ธจะจบลงเมื่อไหร่ คือถ้าสมมุติว่าแดนแอชเวิร์ธมาเร็วขึ้นเท่าไหร่นี่นะครับ ว่ากันตามตรงคือไอการจัดการหลังบ้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเซตคนมา วางแผนเรื่องตลาดซื้อขาย หรือว่าการวางตำแหน่งหลังบ้านในจุดอื่นๆ ในแผนกอื่นๆเนี่ยมันจะไปได้เร็วมาก คือถ้าแดนแอชเวิร์ธมาแค่คนเดียวนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันจะดูเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้น ก็รอดูแล้วกันนะครับว่าสุดท้ายสถานการณ์จะเป็นอย่างไรนะครับ ทิ้งท้ายที่เรื่องราวของอาการบาดเจ็บ ของเซนเตอร์แบ็กนะครับ เพราะว่าจริงๆเนี่ยก่อนหน้านี้เอริกเทนฮากเคยให้สัมภาษณ์ไปแล้วว่าเขาเนี่ยไม่ได้คาดหวังว่าราเฟลวารานกับจอห์นนี่เอแวนส์จะกลับมาเร็วๆนี้นะครับ แล้วก็ล่าสุดสโมสรออกมาแถลงนะครับว่าราเฟลวารานกับจอห์นนี่เอแวนส์นะครับจะไม่สามารถลงเล่นในเกมเจอบอร์นมัธได้นะครับ โดยที่ วารานเนี่ยนะครับจะพักไปประมาณสัก คือภาษาอังกฤษใช้คำว่า next few weeks ก็คือประมาณสัก 2-3 สัปดาห์ จากอาการบาดเจ็บที่กล้ามเนื้อในเกมเจอเชลซี ขณะที่อีแวนส์อาจจะ มีช่วงเวลาที่ต้องพักนะครับน้อยกว่าวารานหน่อย แต่ก็เป็นปัญหาที่กล้ามเนื้อเหมือนกัน แล้วก็จะทำให้เขาพลาดในเกมเจอกับบอร์นมัธนะครับ เท่ากับว่าณตอนนี้เซนเตอร์ของแมนยูไนเต็ดนะครับเจ็บไป 4 คนเลยก็คือลิซันโดมาร์ติเนส วิกตอร์ลินเดเลิฟ จอห์นนี่อีแวนส์ แล้วก็ ราเฟลวาราน ก็เหลือเพียงแค่แฮร์รี่แม็กควายกับดาวรุ่งอย่างวิลลี่คัมบอล่าครับที่จะพร้อมในเกมเจอกับบอร์นมัธนะครับ ซึ่งข้อมูลตรงนี้จากเจมส์ซักเกอร์นะครับก็มีเสริมเข้ามาว่า ถ้าสมมติว่าวารานเนี่ยนะครับเจ็บยาวแล้วก็ไม่สามารถลงเล่นให้กับแมนยูไนเต็ดได้ในซีซั่นนี้อีก สมมุตินะครับว่าเรื้อรังจริงๆ แล้วก็กลับมาไม่ได้สักทีเนี่ย เขาจะ ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงเฉลี่ยนะครับซีซั่นละ 19 นัดในลีก ก็คือ ประมาณสัก ครึ่งหนึ่งนะครับ คือเขาอยู่มา3ฤดูกาลแล้วเขาก็ ลงเล่นมาตัวจริง 19 เกมจาก 38 นัด ซึ่งเจมส์ซักเกอร์เขาก็บอกว่าอีกมุมหนึ่งก็หมายความว่า วารานเนี่ยนะครับ ล้มเหลวหรือว่าพลาดในการลงสนามในพรีเมียร์ลีกให้กับทีมเนี่ยนะครับถึง 50% ก็คือถึงครึ่ง ก็คือ ซื้อวารานมาใช้ แต่ว่าการลงสนามเป็นตัวจริงในเกมลีกไม่ถึงครึ่งนะครับอะไรประมาณนี้นี่คือสิ่งที่เจมส์ซักเกอร์พยายามจะสื่อ แต่ทีนี้นะครับเรื่องที่มัน ลึกไปกว่านั้นนะครับนี่เป็นสถิติจากนักเก็บสถิติที่ชื่อว่าเจลิง77นะครับใน account นี้เขาก็ทำสถิติเข้ามานะครับแล้วก็ให้ข้อมูลว่าคุณเชื่อไหมว่าที่เราบอกกันว่าวารานเนี่ยนะครับ บาดเจ็บบ่อยบาดเจ็บเยอะลงสนามไม่ได้สม่ำเสมอเนี่ยแต่วารานคือเซนเตอร์แบ็กที่ลงสนามให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นตัวจริงออกสตาร์ทเป็นตัวจริงมากที่สุดในฤดูกาลนี้นะครับเพราะอะไร เพราะวารานเนี่ยเล่นเป็นตัวจริงให้กับยูไนเต็ดนะครับในซีซั่นนี้นี่นะครับ24 นัด นะครับตามมาด้วย วิกตอร์ลินเดเลฟ20 นัดแฮร์รี่แม็กควาย21 นัดแล้วก็ลิซันโดมาร์ติเนส9 นัดครับ มันแปลว่าอะไรครับมันแปลว่า โอ้โหซีซั่นนี้ต้องยอมรับในมุมหนึ่งจริงๆว่า เทนฮากเนี่ยจัดทีมยากนะครับโดยเฉพาะในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กเนี่ยนะครับต้องหมุนกัน เยอะแยะเต็มไปหมดเลยเพราะว่า กองหลังเนี่ยสลับกันเจ็บแต่ก็อย่างที่บอกอีกมุมนึงนะครับการฝึกซ้อมที่มันอาจจะ หนักเกินกว่าความทนทานของร่างกายนักเตะนะครับหรือว่าการปรับแท็กติกที่มันไม่ลงตัวทำให้ผู้เล่นเกมรับเนี่ยต้องวิ่งขึ้นวิ่งลงเยอะนะครับเสียบอลบ่อยอะไรแบบนี้มันก็อาจจะทำให้นักเตะเจ็บง่ายด้วยเพราะว่าอย่างเช่นเคสเนี้ยชัดเจนในรายของวารานกับอีแวนส์เนี่ย เจ็บที่บริเวณกล้ามเนื้อทั้งคู่นะครับและจริงๆลินเดเลิฟ ก็มีอาการบาดเจ็บที่กล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังเหมือนกันนะครับในหลายๆเคสก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็ นั่นแหละครับนักเตะมีปัญหาเจ็บกล้ามเนื้อค่อนข้างเยอะนะครับกับอาการบาดเจ็บทั้งหมดของนักเตะแมนยูไนเต็ดซีซั่นนี้ ฉะนั้นเนี่ยนั่นแหละครับปัญหามันมาจากหลายอย่างด้วยกันการฝึกซ้อมนะครับแท็กติกที่ใช้แล้วมันก็ทำให้นักเตะต้องใช้กล้ามเนื้อเยอะในแต่ละเกม นะครับมันเป็นผลกระทบที่มันต่อเนื่องกันไปนะครับ อ่ะประมาณนี้สำหรับข่าววันนี้นะครับอาจจะไม่ได้ยาวมากนะครับแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่น่าดีใจนะครับสำหรับสถานการณ์ของ แดน แอชเวิร์ธถ้ามันมีความคืบหน้าหรือว่าก็ขอให้การเจรจา นะครับระหว่างทางเซอร์จิมกับทางอแมนดาเซฟลี่เสร็จสิ้นแล้วกันคือถ้าได้ข้อสรุปแล้วก็แดนเข้ามาทำงานเร็วขึ้นเท่าไหร่นะครับการวางโครงสร้างหลังบ้านของแมนเต็ดมันก็จะเร็วขึ้นแล้วก็ทีมก็อาจจะลงตัวมากขึ้นนะครับอาจจะ ทำให้แฟนๆรู้สึกมีความหวังมากขึ้นนะครับประมาณนี้ก็แล้วกันก็ต้องรอตามข่าวกันต่อแต่ว่าย้ำว่าจากข่าววันนี้เรื่องของแดนแอชเวิร์ธมีความคืบหน้าแล้วนะครับช่วงท้ายขอบคุณด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นทางเมล็ดทานตะวันอบกรอบตรามือนะครับอร่อยมีประโยชน์พกพาง่ายแล้วก็ดีต่อสุขภาพทานและไม่อ้วนด้วยนะครับยังไงฝาก เมล็ดทานตะวันอบกรอบตรามือด้วยนะครับฝากไว้ด้วยนะครับกับทางไข่กรูมิ่งนะครับแน่นอนว่านี่คือเครื่องเล็มขนน้องชายครับยอดขายอันดับหนึ่งในไทยนะครับหมดปัญหาเรื่องขนรุงรังด้วยนวัตกรรม Safe Tech ครับปลอดภัยไม่บาดไม่คันขนขึ้นใหม่ไม่เป็นตอนะครับให้คุณได้สะอาดมั่นใจไปกับไข่กรูมิ่งวันนี้มีโปรโมชั่นเหมือนเดิมนะครับตามได้ที่ description ที่ด้านล่างนะครับ แล้วก็ขอบคุณด้วยนะครับกับทาง P Bidding นะครับมากกว่าการสะสมที่ถูกทางคือการลงทุนที่คุ้มค่านะครับ นี่คือ Auction House ออนไลน์แห่งแรกในเมืองไทยนะครับ เว็บไซต์จะทำให้คุณเนี่ยเข้าสู่โลกของการสะสมอย่างถูกต้องน่าเชื่อถือแล้วก็ปลอดภัยท่านใดก็ตามที่ต้องการจะสะสมนะครับเสื้อฟุตบอลแบบวินเทจลายเซ็นแท้ หรือว่าการ์ดนักเตะนะครับสมัครสมาชิกได้ที่ pbidding.com นะครับฝากไว้ด้วยนะครับกับทาง Medimask ครับหน้ากากอนามัยที่โรงพยาบาลชั้นนำเลือกใช้นะครับแล้วก็ฝากด้วยกับทาง New Suzuki XL7 Hybrid ครับ Empower Your Journey ลุยไปอีกขั้นกับขุมพลัง Hybrid นะครับพร้อมทุกเส้นทางกับ Multi Dynamic Crossover ที่ยกระดับความคุ้มค่าและท้าทายนะครับยังไงฝากไว้ด้วยกับผู้สนับสนุนของดูบอลกับแนทนะครับ แล้วก็เช่นเดิมครับท่านใดที่อยากจะลงโฆษณากับดูบอลกับแนทนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยกับช่องทางนะครับของโฆษณานะครับการลงโฆษณาก็จะสามารถติดต่อได้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับ @talktonat ตามที่ปรากฏอยู่ตรงนี้นะครับท่านใดก็ตามที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับคลิปใหม่เด้งก็จะมีการแจ้งเตือนกันไปนะครับแล้วก็ถ้าท่านใดมองว่าคลิปนี้ประโยชน์ก็ฝากกดแชร์คนละหนึ่งครั้งจะเป็นพระคุณอย่างสูงนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ ท่านใดมีคอมเมนต์อยากจะพูดคุยเรื่องอะไรก็ที่ด้านล่างได้เหมือนเช่นเดิมนะครับ ไปก่อนสวัสดีครับ